Eu já lavei o meu carro, regulei o som, já tá tudo preparado, vem que o reggae é bom. Menina, fique à vontade, hoje faça festa. Me liga mais tarde, vou adorar começar. Gata, me liga, mais tarde tem balada, quero curtir com você na madrugada, dançar, pular até o sol raiar. Gata, me liga, mais tarde tem balada, quero curtir com você na madrugada, dançar, pular, que hoje vai rolar um
จัดเต็มเลยสาวๆรถไต่ถังอยู่ เฮ้ยถามจริงไต่ถังจริงเหรอ
Gustavo Lima e você.
อยากมาไต่กับพี่ไหม เอวะ อาเจ๊สวยๆผมหายไปไหนครับที่งานวาสนาออโต้ซาว โอเคโอเคเมื่อยตีน่ะ <laughs> ไหนบอกไม่เมื่อยไงครับ <laughs> วันนี้เจ๊ผมสวยสุดเลยครับในงานเนี่ย ไม่มีใครสวยเท่าเจ๊ผมหรอกเคยที่ยังอายเลยฮะ
Gata, me liga, mas tá tem balada, quero curtir com você na madrugada, dançar, pular até o sol raiar. Gata, me liga, mas tá tem balada, quero curtir com você na madrugada, dançar, pular.
เดี๋ยวตัว
E vai.
Let's go.
Se você me gostar, vou querer te pegar e depois namorar. Curtição que hoje vai rolar.
เอวมา โอ้สุดยอดมากแกนี่ทนจริงๆเลยที่สองชุดนะมากแกยังไม่เลิกเต้นเลย <laughs> จัดเต็ม ขอรับที่เอาเคยที่รถไต่ถังเต้นฮาเรมเช็คหน่อยฮะ เดี๋ยวดูว่าเคยที่ไต่ถังจะเช็คได้เซ็กซี่ขนาดไหน โอ้ย โอ้ยอีกนิดนึงอีกนิดอีกนิดโอเคเสร็จแล้ว โอ้ยเริ่มบ้ากามแล้ว Yeah. DJX 10ลูดเลย ต้อนรับสวยๆเสียงดีๆฮะ ตอนนี้เราของเสียงในด้านเครื่องเสียงระดับเทพของประเทศไทยนะครับการันตีด้วยถ้วยรางวัลมากมายฮะ วันนี้ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับเรื่องของท่านอดีตสทไพโรจน์นะครับ เราไปถึงขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของผมด้วยนะครับกับเสโรจน์นะครับ เรื่องราวของร้านกำแพงเพชรออโต้ช็อปนะครับจำหน่ายอุปกรณ์เครื่องเสียงยนต์ทุกชนิดทุกยี่ห้อในราคาปลีกและส่งนะครับ
Don't even know my name. See my
เข้าห้องไม่ทัน
love I wonder if
เซ็กซี่วะ มีลีลาเท่าไหร่ใส่ไว้สาวๆทำยังไงก็ได้ให้ผู้ชายที่อยู่